อ่ะสวยกว่ามา
เจ็บ
อ๋อ มีแขวะกันด้วย
สวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ ได้ครับ
อ่าพอแล้วคือคนดูงานห้าคนที่ตุ้ยแบบว่า
อีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
จะเป็นพี่เก๋พี่เก๋ จะไปกินข้าวรู้สึกดีด้วยอะไรยังไงก็ได้ห้า
ครับคนแรกเลยดีกว่าครับกับรายการ The Master นี่เลยฮะกับอาต้อยเศรษฐาครับผมซึ่งได้กลับมาเจออีกแล้วก็คงจะได้เจอกับอาต้อยอีกสี่วีค นะฮะซึ่งซึ่งผ่านพ้นกันไปสองปีก็ได้มาเจออาต้อยในงานละครบ้าง แล้วก็เอ่อได้ไปเจอตามงานต่างๆบ้างคราวนี้มาเจอแบบเต็มๆในรายการ The Master เลยก็ยังไปแซวอาต้อยอยู่ว่าคราวนี้อาต้อยจะเรียกชื่อ The Master ยังไงดีจะอ๋อแบบเดิมไหมหรือว่ายังไงก็รอดูแซวไปนะฮะนะฮะ ก็ เอ่อ เยอะว่ะพี่โทรมาบอกก่อนนะทีหลัง ปวดหัวว่ะอะไรดีวะเดี๋ยวนะ อ่าพลอยจะมาครับผมเที่ยวปีใหม่ก็เห็นได้ข่าวไปเที่ยวต่างต่างประเทศขอให้มีความสุขของฝากเอามาให้ฝากกันด้วยนะครับผมแค่นั้นแหละครับ อ่า ครับผมก็ฝากถึงพี่วิทย์ครับผมจะบึกกันไปถึงไหนครับพี่วิทย์เริ่มเล่นกล้ามแล้วครับ นะฮะเอาเอานมให้จับอยู่เลยโคตรบึกเลยครับผม กี่คนละ คนสุดท้าย
และอีกสอง
ใครอ่ะฝากถึงแฟนคลับทุกคนครับผมคิดถึงมากมายครับผมคอมใกล้ซ่อมเสร็จแล้วฮะยังไงก็เจอกันในคอมพิวเตอร์ได้ครับ ใครวะอีกคนพี่ ฝากถึงแม่น้อยครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับเมื่อล่าสุดเพิ่งพาไปหาหมอมาดูแลตัวเองด้วยเย่ ฮะ มี ดาราจะพูดถึงใครผมฝากถึงแองเจลิน่าโจลี่ครับผมคิดถึงมากมายฮะว่างๆโทรมาหาตุ้ยด้วย
โอเคได้
และใครคนนะเออ ก็พี่เอาไปลงสกู๊ปเล่นๆไหมเหรอฝากถึงแบรดพิตต์ด้วยว่าเลิกกับแองเจลิน่าโจลี่ได้แล้วเพราะว่าตุ้ยหึงแค่นี้โอเคยังพี่พอใจนะ ดารามากมายเอาพี่เจอเลยว่าวันนี้
เดี๋ยววันดีสุดท้าย
ฮะ ฮะ
วันดีๆที่ตุ้ยแบบว่า ที่สุดในชีวิตละ
วันดีๆ
ใช่วันที่ดีที่สุดในชีวิตของ
วันที่ดีที่สุดในชีวิตของตุ้ยก็คือได้ได้ได้ดูแลพ่อแม่ของเราเรื่อยๆครับผมมันเป็นทุกวันแหละมันไม่มีวันที่ดีที่สุดหรอกนะฮะเพราะมันจะมีวันที่ดีที่สุดกว่านะฮะถ้าเกิดเราทำได้ดีที่สุดกว่าอีก
แล้ววัน วันที่พิเศษ ของตุ้ยอ่ะที่แบบอย่างวันที่แบบโอ้
อ่า
happy ending ผู้หญิงตอบรับรักอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปวันที่ได้รับรางวัลอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อเอาตกลงว่ายังไงวัน
เอาวันที่ได้รางวัล
เอาวันที่ได้ซื้อบ้านให้แม่ดีกว่า
อ่า
อ่าฮะ เป็นวันที่แบบที่ได้ทำ
ที่ไปเซ็นโอนโฉนดอะ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นวันที่ happy มากๆกับกับการที่ทำอะไรให้แม่ได้ได้ตามที่คิดไว้
ซื้ออะไรเมื่อไหร่
ก็เมื่อเมื่อเมื่อปีแล้วครับปลายปีที่แล้วก็ได้ซื้อบ้านให้แม่อยู่
ที่ไหน
อ่าแถวรังสิตครับ
อันนี้คือตอนที่ไปซื้อนี่คือพาคุณแม่ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
แม่ชอบตรงไหน
ทั้งบ้านนะครับเพราะเขาอยู่แล้วเขาชอบแล้วทุกวันนี้เขาอยู่อย่างมีความสุขเขาชอบทุกอย่างทุกสิ่ง
แต่แม่บ่น
อืม
แต่แม่บ่น
บ่นว่า
ว่าเหนื่อยจังเลย
อ๋อไม่ใช่เขาก็ช่วยช่วยกันอยู่
แล้ววันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต พัดชาได้ยังไง
น่าจะเป็นวันที่ที่ที่ต้องตื่นเช้าทุกวันอะไรเงี้ย
ตาย ทำไมอ่ะ
ฮะ
มันทรมานอะไรขนาดนั้น
ทรมานมากเพราะมันทรมานสุดๆตื่นเช้ามาเราต้องขับรถไปถ่ายละครเช้ามากๆเลยแล้วเหนื่อยติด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 เป็นวันที่เหนื่อยมาก
เคยประสบอุบัติเหตุ ที่แบบ
ไม่เคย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 ก็ระวังตัวเองก็ถึงรู้สึกว่ามันเป็นวันที่แย่มากที่สุดถึงต้องดูแลตัวเอง
แบบ แล้วที่นอนอยู่เช้าติดกันมาก
ห้าวัน ศพ เคยเห็นศพเดินได้ไหมอืม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พี่จากไหนอะคะ